ไอ้เขยบ้านนอกก็นอกใจลูกสาวฉันอย่างนั้นเหรอ
พอดีว่าผมปวดหัวครับผมก็เลยนอนพัก
อ๋ออย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ทำไมพี่ต้องกลัวแม่มันขนาดนั้นด้วยอ่ะ
โอ๊ย
พี่คิว ถุงอะ
โหนิ่มไม่ต้องใส่หรอก มานะเครื่องพี่ติดแล้ว
ไม่ได้ ถ้าพี่ไม่ใส่อ่ะฉันก็ไม่ให้นะ
โหนิ่ม นิ่มอยากจะใส่ถุงทำไมวันนี้เนี่ย คือ พี่ไม่ได้ซื้อเตรียมไว้อะคราวหน้าแล้วกันนะนะครั้งนี้พี่ขอนะ
งั้นฉันกลับละ
เดี๋ยวก่อนนิ่ม กูซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อยู่ตรงนั้นพอดีเดี๋ยวพี่ไปหยิบมาให้นะ นี่ไง
จะรออะไรล่ะคะ
โอ้โห รถใครวะ
โอ้มาหาใคร
สวัสดีครับคุณเด้ คุณคิดให้มารับไปร่วมงานวันเกิดนะครับ
เออ ใช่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 วันเกิดไอคิวเออ มันได้ดิบได้ดีมันยังคิดถึงป้ามันนะ เป็นเด็กดีจริงๆเลย
เชิญขึ้นรถเลยครับ
ได้จ้ะ
พี่คิว นี่ว่ามันแปลกๆอ่ะพี่คิวคิดเหมือนกันปะ
ไม่หรอกพี่ว่านิ่มคิดเองละ เรามาจัดกันต่อดีกว่า
อ้าวเป้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าโอ้ยหลานสะใภ้ป้านี่มันสวยจริงๆเลยอะวาสนาไอคิวมันเนาะ
มากันครบแล้วถ้าอย่างนั้น เข้าไปข้างในกันเถอะ
เอ้า ไอคิวมันทำอะไรของมันนั่นอะ คิวเอ้ย ไอคิวเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตาเถน
ป้ามาได้ไงอะ ดาวสวยแล้ว
ไอคิวมึงทำอะไรของมึงเนี่ยฮะและและอีนี่ใครเนี่ย ออกออกมาเลยนะ
โอ๊ยโอ๊ย
พี่คิวปล่อยฉันได้แล้ว
พี่ไม่ได้จับนิ่มเลยเนี่ย
แล้วทำไมมันเอาไม่ออกอะ
ไม่รู้ไหมเนี่ย
นี่มันอะไรกันนะคิว คุณนอกใจฉัน แล้วก็เอา ผู้หญิงมาทำเรื่องทุเรศทุเรศในบ้านเราเลยเหรอ
ดาวดาวดาวกำลังเข้าใจผิดอยู่นะดาว
ไอ้หลานชั่ว ชีวิตมึงอุตส่าห์ตกถังข้าวสาร ได้แต่งงานกับคนรวยๆ มึงทำลายชีวิตของตัวเองแบบนี้หรือไง อยากกลับไปทำนาตากแดดตากฝนหรือไง ฉันไม่เคยสอนให้แกเป็นคนอย่างนี้นะ
อะไรกันพี่คิว นี่พี่ไม่ได้รวยเหรอ แต่พี่เกาะเมียแดกเนี่ยนะ จอกเลย
โอ๊ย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 
ดาว แม่ว่าลูกคงจะฉลาดพอ ที่จะตัดสินใจเรื่องนี้นะ
ไม่นะจ๊ะหลานสะใภ้เอ่อ หลานสะใภ้ให้โอกาสไอคิวมาหน่อยเถอะนะจ๊ะคือ ไอคิวมันโดนของอีนี่อีนี่มันต้องเล่นของใส่ไอคิวแน่ๆปกติเนี่ยหลานป้าเป็นคนดี
ป้าเอคะ การนอกใจครั้งเดียวก็ให้อภัยไม่ได้ค่ะ เราหย่ากันเถอะ
ดาวดาว โอ๊ย ไม่ออกวะ
ไอ้หลานเวรนี่
โอ๊ยโอ๊ย
เล่
โอ๊ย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 
เอาใช่ไหม
โอ๊ย
มึงอีกตัว
โอ๊ยหนูไม่เกี่ยวป้า
มาทำไม